สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอังกอร์อีกแล้วจ้า มื้อนี้กะอังกอร์กะสิมา อ่าเปลี่ยนกระถางจ้าพี่น้อง อังกอร์กะสิย้ายกระถาง มื้อนี้กะเพิ่งจะได้ปีกกินนารีมาใหม่ๆจ้าพี่น้องอังกอร์ก็เลยว่าสิเอาใส่กระถาง อ่าดินใส่กระถางนี่เนาะจ้า กระถางดินกระถางกระเบื้องนี่เนาะจ้าเนาะ อังกอร์กะสิ เพาะพันธุ์ขยายไว้เฮ็ดเป็นฟอร์มก่อจ้า จ้าขั้นตอนต่อไปกะมาเบิงวิธีการเตรียมดินปลูกจ้าพี่น้อง อันนี้กะอังกอร์กะสิเอาเฟื่องห้องก้นกระถางลงไปก่อนนะจ้า เพื่อว่าเพื่อว่าเวลาเฮาหดน้ำน่ะน้ำมันก็สิบ่ได้อ่า ขัง น้ำมันก็สิได้ไหลผ่านสะดวกนะจ้า พอเฮาเอาเฟืองใส่ลงไปแล้วเฮากะ เอาดินที่อังกอร์เตรียมไว้ มามาลงลงไปจ้ะพี่น้องดินที่อังกอร์เตรียมไว้กะสิมี อ่าดินดินเผากับดินที่เฮาซื้อมาละจ้ะพี่น้องดินซื้อมาแล้วก็ อ่าปุ๋ย ปุ๋ยคอกเนาะจ้ะเนาะผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกที่หมักแล้วจ้ะปุ๋ยคอกนี่อังกอร์กะสิหมัก อ่าใส่แกบผสมใส่แกบแล้วก็ใส่ใบไม้จ้า อันนี้ก็สิเป็นกะละมัง กะละมังอังกอร์กะสิปะกะสิผสมปุ๋ยตะกอนเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ปุ๋ยคอก ขี้งัวหมักก็สิเป็นประมาณนี้จ้าก็สิมีใบไม้แล้วก็ขี้งัวแล้วก็แกบจ้า แล้วก็ตามด้วยดินดินเผา ดินเผาที่อังกอร์ซื้อมานี่ก็มันก็จะ มันก็จะมี ที่อังกอร์สังเกตเห็นก็สิเป็น สิมีแกลบน้ำแล้วก็สิมี อ่าใบไม้มีปุ๋ยมะพร้าว ที่เขาผสมมาเนาะจ้านี่ ที่เขาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักมาแล้ว แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันเลยจ้า อังกอร์กะบ่ได้ใส่ถุงมือแล้วจ้าเพราะว่าบ่ถนัดเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆบ้านๆสไตล์บ้านเฮาโลด ถ้าผู้ใดย่านแพ้ย่านคันกะใส่ถุงมือก็ได้เด้อจ้านี่ อังกอร์ก็สิใส่ปุ๋ยผสมดินลงไปนำจ้า อันนี้ก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยใส่ดอกไม้โดยเฉพาะจ้าพี่น้อง หาซื้อ ได้นำร้านขายปุ๋ย ทั่วไป พอเราโคนเข้ากันแล้วเราก็เทลงไปเลยจ้า แล้วก็ค่อยมาผสมใหม่เนาะ จนกว่ามันสิ พอจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่จ้าดินที่เฮาผสมปุ๋ยแล้วก็ อ่าทั้งปุ๋ยหมักปุ๋ยปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีน้ำ นิดหน่อยเนาะจ้าเนาะ อังกอร์ก็สิเอาเอาต้นกินนารีออก อ่า ก่อนที่เฮาสิเอาลงดินใหม่นี่อังกอร์ก็สิล้างทำความสะอาด ออกจากดินเก่าก่อนเนาะจ้าพี่น้องนี่ อังกอร์ก็สิมาเบิ่งว่ามันสิอ่าพอสิมีต้นน้อยแบ่งออกบ่ถ้าเกิดว่าต้นมันยังติดกับตัวแม่มันอยู่อังกอร์ก็สิพาแหน่ออกเด้อจ้านี่ ก็สิให้มันเป็นฟอร์มก่อไปเลยจ้า โอเคดินดินดินที่อังกอร์ซื้อกระถางน้ำเพิ่นมานี่ก็โอเคอยู่จ้าดินดีอยู่ อังกอร์เบิ่งก่อนว่าถ้าดินมันแน่นเกินไปอังกอร์ก็สิล้างออกถ้าเกิดดินมันบ่แน่นอังกอร์ก็สิบ่ล้างออกเด้อจ้า ดินดีอยู่จ้าพี่น้อง ขอแงะแงะดูหน่อยนะคะ บ่ค่อยอยากบายแห้งจ้าพี่น้อง หัวใหญ่อยู่จ้าพี่น้องหัวใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวอังกอร์ก็สิล้างเพิ่น หัวใหญ่อยู่จ้าพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพุ่นนะหัวใหญ่อยู่และกะเขี้ยวก็ออกหลายจ้าพี่น้องเบิ้ง เกือบสิบกว่าต้นจ้านี่ เกือบสิบกว่าต้นแต่ว่าอังกอร์ก็สิบ่ทันได้แยกเด้อจ้าอังกอร์ก็สิปลูกจังซี่เลยจ้า สิปลูกแบบนี้เลย หัวใหญ่อยู่จ้า ใหญ่กว่าเหรียญสิบอยู่จ้า สรุปแล้วก็ได้ได้แบ่งได้แบ่งออกจ้าพี่น้องก็ได้แยกออกแต่ว่ากะหัวใหญ่ซ้ำเก่าจ้าอังกอร์บ่ได้บ่ได้ผ่าหัวแต่ว่าแค่ไอเอาเขี้ยวมันออกเอาตรงลูกเอาตรงนอมันออกมองข้างๆมันจ้านี่หัวก็ใหญ่ซ้ำเก่าจ้าพี่น้องนี่ ใหญ่กว่าเหรียญสิบจ้า แต่ว่าอังกอร์ก็สิจงไว้ถ้าเฮ็ดแนวเฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มันต่อไปจ้าอันนั้นอังกอร์ก็สิขยายไว้ ค่ะเกิดผู้ใดอยากซื้อสนใจก็ทักมา inbox มาได้ ตามลิงก์ข้างล่างเลยจ้าอังกอร์ก็สิทิ้งลิงก์ Facebook ไลน์ กับเบอร์โทรไว้ให้ติดต่อได้จ้าพี่น้อง แต่ก่อนเฮาสิเอาอันนี้ลงไปเฮากะ
เตรียม
ขุดหลุมจักหน่อยจ้าพี่น้อง ขุดหลุมจักหน่อยจ้า แต่ว่าก็ว่าเอาดินใส่อีก ดินอันนี้ก็เป็นดินน่าจะเป็นดินปุ๋ยนี่ล่ะจ้าดินปุ๋ย ดินซื้อ พอเราเอาดินใส่พอแล้วเราก็ขุดหลุมให้มันเป็นเป็นโพรงจักหน่อย แล้วเราก็เอาลงไปเลยจ้านี่ กินกินอันนี้ลงไปเลย แล้วเราก็ถมขี้ดินจ้าถมดิน ก็บ่ต้องเฮ็ดแน่นจนเกินไปจ้าพี่น้องเฮ็ดพอดีพอดีคมลงแบบพอดี ถ้าแน่นเกินไปเดี๋ยวเขี้ยวมันตรงที่ตรงที่มันกำลังสิป่งเดี๋ยวมันสิหักได้จ้าเพราะว่ามันก็ยังมีเขี้ยวน้อยๆอยู่ แต่ถือว่าอัน ดกอยู่จ้า ต้นนี้ก็เขี้ยวเขี้ยวหลายอยู่ ดกเด้ลูก เสร็จแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้อังกอร์ก็สิโหดน้ำโหดน้ำแล้วก็เป็นเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้าเนาะอังกอร์ก็สิไปหามุมตั้งไว้แล้วก็จังโหดน้ำจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมันสิหนัก แต่นี่ก็ยังหนักเด้อจ้านี่ เพราะว่าอังกอร์เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์มัน ก็เลยต้องใส่แบบใหญ่ๆไว้จ้า เพราะว่าอังกอร์ก็สิบ่ได้ขายแล้วตัวนี้ตัวนี้สิบ่ได้ขายเด้อจ้านี่ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็เอาเอาไว้ห่ม ไว้ห่มก็อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึงนะจ้าอย่างน้อยก็อาทิตย์หนึง ก็เฮาก็จังค่อยเอาออกไปหม้องที่มันมีแสงแดดลำไรเนาะจ้า ก็แสงแดดลำไรก็คือแสงแดดอ่อนๆล่ะจ้าพี่น้องถืกแดดแน่บ่ถืกแดดแน่จังซี่นะจ้า ก็ มุมใด มุมใดที่มันถืกแดดแต่ช่วงช่วงเช้าก็ก็แฮ่งสิดีจ้า ช่วงบ่ายมันแดดมันแห้ง จ้าสำหรับมื้อนี้อังกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องมื้อหน้ากะมาพบ กับอังกอร์ใหม่จ้า กะสูตรสูตรเฮ็ดให้ใบกัดสีดี อังกอร์ก็สิทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะจ้าสิเป็นสูตร สูตรหาก เฮ็ดให้หากหลาย หากดี ใบใหญ่ หรือว่ากัดสีกะ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยจ้า สวัสดีจ้า